คุณผู้ชมครับมีข่าวหนึ่งตอนเที่ยงเราปล่อยภาพไปแล้วนะฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอยากจะขโมยรถ
อืม
ปรากฏว่าเปิดไม่ออกคุณคุณไม่มีกุญแจ
อา
คุณจะไปขโมยได้ยังไงเปิดไม่ออกหงุดหงิดฮะทำยังไงดูนะฮะเขาเดินมาเขาจุดไฟเผาแล้วก็โยนขึ้นไปอยู่บนหลังคา
โกรธเงี้ยเหรอไม่พอใจ
โกรธโกรธฮะก็เลยจุดไฟเนี่ยเผาอะไรบางอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะเสร็จแล้วก็เขวี้ยงขึ้นไปบนหลังคารถ
อา
จากนั้นไม่พอนะ
อืม
ขว้างขวดขว้างอะไรไปโดนกระจกรถเขาเสียหายอีก
โอ้อ้าวงี้เลย
ดูฮะ นี่เจ้าของรถเขาบอกอุ้ยแบบนี้ยอมไม่ได้
อา
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนประชายินดีหาดใหญ่สงขลาครับสภ.คอหงส์จับตัวคนก่อเหตุได้แล้วครับขณะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงแค่ห้าร้อยเมตรครับชื่อว่านายวิวัฒน์แซ่ลิ่มอายุสี่สิบเจ็ดปีครับจับมาได้วิวัฒน์เป็นยังไงตอบคำถามวกไปวนมาเพราะเมายาเสพติดฮะก็เชิญตัวมาที่สภ.คอหงส์แจ้งสามข้อหาครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์และเสพยาเสพติด นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.คอหงส์เพื่อดำเนินคดีต่อไป พอไปตรวจสอบประวัติของนายวิวัฒน์คนนี้คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าโอ้โหก่อเหตุลักษณะเดียวกันในหลายพื้นที่ในหลายครั้งด้วยครับแล้วก็มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์แล้วหลายคนอ้าว จับไปติดคุกซะให้เข็ดว่าอย่าทำแบบนี้แล้วก็เลิกยาเสพติดซะด้วยฮะ